อย่าบักน้อยๆนี่มาเก็บเห็ดเขา ดียังงาม สวยสุดๆสวยสุดๆสวยมาก โอ้เห็ดผึ่งยักษ์ เป็นตะได้ขาไหมเนี่ย ยักษ์มากนะ ใหญ่มากเลยใหญ่เกือบซ้ำตะกร้าข่อยรถ นะคุณ ตุ๊ปุคู่อยู่เนี่ยดูดู ตุ๊ปุคู่เลย โอ้โหดู ทุกคน สวยมากค่ะ บอกกันยังว่าโพดโพนะเห็ด เพิงขาไล่เขานะทุกคนนะ ก็ขาลายนะจ๊ะ หัวสีน้ำตาลนะทุกคนนะ ขาลายหัวส้มอันนี้แกนะนิ่มๆแล้ว นี่อ่อนๆเลย อ่อนๆเลยน่ารักมากค่ะ สวยค่ะ เลิศครับ เลิศครับเลิศครับ อุ้ย <laughs> นี่เจ้าของ เราก็จะ เห็ดเผิงเอาค่ะนี่ เห็ดเผิงอู้ เห็ดเผิงหวานนะคะแต่ว่าแบบว่าดอกเขาแบบ แต่ว่าตรงนี้ขาเขาขาวขาวนะ เห็นปะมอสันได้ดัก สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้ะเข้าป่ากับน้องลีโอค่ะ สองหน่อเหมือนเดิมครับ ป่าค่อนข้างครึ้มนะทุกคน ครึ้มครึ้ม ขนาดแดดออกนะมื่อนี่แดดออกเงี้ยมาเลี้ยง อะไร เห็นอะไรนี่ไหม ขาวจั่วเลย เพิงขาไล่นะคะนี่ แต่ว่าตรงนี้ขาเขาขาวขาวนะ เห็นปะมอสันได้ดำกำลังเริ่มดำๆขึ้นมา สวยมากค่ะ พี่ดอกหนึ่งได้ปะ แก่ไปไหมคะ นี่นะอ้วนๆนี่นะ โอ้ สวยมากค่ะ พอดีจะไปแกงใส่กันนะทุกคน ซุปนี่ต้มโดนคือกันค่ะขาเขาจะแข็งๆคือกันนะ ขาเขาจะเป็นพวกย่อยยากเหมือนกันไง เห็นบ่ขาเขาจะกึดๆคือกันเลย นะ เป็นใหญ่ๆขึ้นใหม่ยังสินะ นี่แม่ไม่ได้ขาขาวๆจั่วๆเลยนะ อ่อนมากค่ะ เห็ดเผิงเอาค่ะนี่ เห็ดเผิงอู้ เห็ดเผิงหวานนะคะแต่ว่าแบบว่าดอกเขาแบบแครกแก่นแครกแก่น แต่ก็ได้อยู่ กระโพดโพรนะจ๊ะเห็ดพริกไทยเลยค่ะ เห็ดพริกไทยนะ เขาสิไม่อย่างนะทุกคน เขาจะขมๆนะ ว่าเขาจะเอาไปดอง ฝรั่งเอาไปดองนะคะ ยางขาวๆ เราก็จะ โอ้ เอาแต่ดอกอ่อนๆพอประมาณนะคะ เกีย เนี่ยเขาจะมีหู้นะแต่ว่าบางเทื่อมันอ่อนๆมันก็จะตันนะ เขาตัดเขาขูดนะสิมันจะเป็น ยางขาวๆออกมานะทุกคน ก็เยอะลาม พูดหลายสายไปเลยนะ ไหม เป็นเส้นเป็นสายนะทุกคนไหม โพรโพรบักโม่บักแตงนะ แต่พ่อนะ นึกว่าจะพอเธอซะแล้วค่ะ น่ารักมากทุกคนเห็ดเพิงเห็นบ่ จิ๋วของเรา สวยมากค่ะ อุ้ย <laughs> นี่เจ้าของ โอ้พี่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  ดอกบักใหญ่ดอกบักใหญ่ สวยค่ะ เลิศครับ เลิศครับเลิศครับ อะไรล่ะแม่ นี่แม่ขอไปตั้งหลักก่อนครับ นี่แม่โยนเห็ดถิ่มนี่แม่ขอไปตั้งหลักก่อนครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ คือ ก็ยังย่านทากคือเก่าค่ะ ขาขาวจั่วนะทุกคน สวยมากค่ะ น่ารักมากค่ะ แต่นี่ขาบวมๆนี่เป็น นั่นบ่ติดล่านะทุกคน จะขมนะจังสิ บีขาแม่งจน เบิ่ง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  ไป เห็ดที่เสียชีวิตไปแล้วนะทุกคน ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็มีนะคะ ค่อย <laughs> เราจะค่อยๆเราจะค่อยๆปีนขึ้นมานะคะทุกคน อืม นี่นะมาเป็นหมู่คณะเลยนะทุกคนนะ เพีย โอ้เบิ่ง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  ขาลายนะจ๊ะ ขาลาย หัวส้ม อันนี้แกนะนิ่มๆแล้ว นี่อ่อนๆเลย อ่อนๆเลยน่ารักมากค่ะ เพีย พุ่น โอ้ พี่มาช้าไปพุ่นดอกบานเพอเวอร์เพเวอู้พุ่น ดอกน้อยๆทั้งนั้นพุ่น ดูดิดอกนี้ได้ไหม อุ้ยแข็งอยู่ แข็งอยู่ เพียดอก ยังงามยังงาม อุ้ย ตุปุมากค่ะอุ้ย โอ้ นี่เรา มันเลยค่อยตื่น ไหม ดอกบักใหญ่อะ แต่ว่านิ่มไหมมา เฮ้ย เฮ้ย เพีย รถเลี่ยงไหม พี่นะ หัวแดงๆทั้งในพี่เนาะ ขาไล่หัวสมนะทุกคน ไหม โอ้ ดอกนี้ได้ไหมคะ โอ้นิ่มมากค่ะ น่ารักมากคุณเห็นไหม <laughs> ตาหักแห้ง ตุ๊ปุคู่อยู่เนี่ยดูดู ตุ๊ปุคู่เลย โอ้โหดู ทุกคน สวยมากค่ะ โอ้คุณดอกหนึ่ง ยางไม่อีกฝั่งหนึ่งจังเห็นนะ โอ้ สวยมาก อลาอลังมากค่ะ ว้าว ว้าวมีมี มีพี่น้องนะมีพี่น้องนะ แต่ว่าเล็กไปนะ ดูมันจะบอก ใหญ่ก็เห็ดเผิงเอาอีก ดอกนึง โอ้โห มีแต่ตุปุติปิอยู่นะทุกคนจ๋า หมอก็ยังว่าโพดโพนะเห็ด เพิงขาลายเขานะทุกคนนะ ขางามมากนะคะ นี่แต่อ้วนๆนะทุกคนจ้า ตุปุติปิอยู่นะ ก็ขาลายนะจ๊ะ หัวสีน้ำตาลนะทุกคนนะ ซุปในขาเขาจะแบบเหนียวนะ เขาก็เลยตัดออกหลายคือกันกับเห็ดขอนสนนะ เขาก็ต้มต้มโดนเนี่ยค่ะมันสิย่อยยากนะ แล้วค่ะ โอ้เห็ดผึ่งยักษ์ เป็นตะได้ขาไหมเนี่ย ยักษ์มากนะ ใหญ่มากใหญ่เกือบซ้ำตะกร้าข่อยรถ ถือว่าสวยนะเนี่ย ไปเดี๋ยวคอยพาไปแกงเห็ดฮะ อย่าบักน้อยๆนี่มาเก็บเห็ดเขา ดียังงาม นางงามเลยค่ะ นางงามนางงาม สวยมาก สวยสุดๆสวยสุดๆสวยมาก ดีขาก็งามมึงดู อ่อนๆงามๆครับเห็ดนางงามดอกแรกครับ นั่นนะ